ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีตอนบ่ายวันนี้ ครับผม
มาอีกแล้วเนาะ
มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วนี่ต้มปลา
มาเรื่อย
ต้มปลาครับปรากฏ ปรากฏว่าบอกว่าปรากฏว่าหรอปรากฏอีดีนะครับ
ๆทุกห้านาที
ครับผมนี่เบิ้งครับพอครัวของของเฮาครับ
นี่ปรากฏยังครับนี่
ฮะ
นี่ไหม
ปรากฏหัวตู้ครับเป็นยังไงครับนี่
นี่ปรากฏยัง
โอ้โหครับ
อาเจียงสุดได้ป้าตะพวม
มาครับผม
มีติจอย
ลังหนึ่ง
ครับนี่ลังหนึ่งลังซื้อ
เปิดเบิ้งเปิดอะไรเขาเบิ้งนี่นะท่านผู้ชมไหม
ครับแต่มาเป็นยังไงครับผมสัมภาษณ์นะครับ การหาปลามันเป็นยังไงเนี่ย
เป็นจังไดกะมวนดีเนาะ
มวนบ่
เออม่วน
โยมลูกกับหลานเนาะ
เออ
ครับมวน
ป่าลายอยู่ป่าทนเอาดอก
เออ
กินไปโลด
กินไปโลด
เออ
ครับ
แต่เพิ่มไปแล้วดิแต่เพิ่ม
เออแต่เพิ่มไปแล้วนั่นใช่ยังอีกลูกพี่
ใส่พริกให้มัน
อ๋อครับผม
นี่เลย นัวหน่อยจักหน่อยนึง
ครับ เป็นไงครับหัวหน้า นายพายของเฮาครับ
ครับผม
เมื่อย
เมื่อยแล้ว
ครับผม
นี่เลย